มาสวัสดีสวัสดีครับทุกคน โอ้โหพอกำลังตัดอ้อยเลย
อุ๊ยอันตัดอ้อยรับจ้างเลยป่ะนี่
<laughs> แวะกินก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้แหละยังบอกแพ้ว่าถ้าเกิดเจอร้านก๋วยเตี๋ยว แบบบ้านๆอย่างเงี้ยจอดเลย โหมีอาหารตามสั่งด้วยน
มีกะเพรามีอะไรด้วย
นี่แหละป้ายลูกมีทุกอย่าง
ะ มีทุกอย่าง
บาทด้วยนะ
ชอบแบบเนี้ยทำอะไรครับวันนี้อะไรครับเนี่ย
หมูป่า
มีหมูป่าด้วย โหน่ากินมากทุกคน
อืม
น้องแพรสั่งอะไรไปอ่ะ
หนูสั่งอ่ะไอเดี๋ยวค่อยสั่งให้ไปให้เสร็จก่อน
หอมมาก
ป่า
เออมันก็ตัดอ้อย ดีนะอ้อยอ้อยบรรจุถ้าอ้อยจูดนะมัน
จะไปไหนล่ะลูก
ไอ้จะไปไหว้แม่ยาโมครับ อือหือ หอมมาก อันนี้ผัดเผ็ดหมูป่า
อืม
เอาก็สบายดีแท้ ไอเดียดีมากอูมาอันแควน
ล่าสุด
เอาสวัสดีค่ะ
สบายนะ
สบายสบายสบาย
เนี่ยอย่ามาเปิดร้านอย่างเงี้ยแหละ
เนาะ
ตำหลัดน้องแพรวอยู่ริมถนน นี่ของกินทุกคน บรรยากาศดีดี ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับป้า ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอันเนี้ยเหรอ
เงินทางเขาราชภูมิ
เนี่ยฮะ ยังเป็นยังตรงนี้ยังอยู่เป็นจังหวัดชัยภูมิอยู่นะทุกคน
ใช่ชัยภูมิ
สบายแท้น้องแพรว บรรยากาศ ชอบแบบนี้แหละ ธรรมชาติเลยอ่ะดูดิ เต้ นี่โหระพางามงาม ดูดิ เหนื่อยนะกว่าจะทำงานได้เงินกันแต่ละบาท รับจ้างตัดอ้อย ดูโหระพางามงาม แพรวโหระพางามงามแพรว โหระพางามงาม เนี่ยแล้วโอ้โหต้นมะละกอแบบว่า ดก โอ้เด็ดโหระพานี่เลยใช่ไหมครับนี่แบบ
ครับ
สดๆจากต้นเลยนะยายบอกอ่ะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะยายเนาะ
ไม่เอาไปนั่นมาใส่ของมัน
รับคนล้างจานมาคะหนูที่มาล้างให้
<laughs>
ไอ้ยังนะ
ทำไมมาไววะล่ะวันนี้ ทางหมูป่าลูก
หนูเอาเส้นเล็กด้วยค่ะเล็กหมูน้ำตก
ค่ะ เออ
มีหมูน้ำตกอย่างเดียวใช่ไหมครับเนื้อมีไหม
เนี่ยมีแต่เป็นเนื้อที่รับเป็นพับกะเพรานะลูกค้าใครที่เอาเขาก็เอามาไป
อ๋อไม่เอาครับผม นี่
เย็นเย็นเย็นที่ดีสัวเบียร์เนาะถ้าปากใคร
เดี๋ยวอยู่ในเด้
ฮะ
เดี๋ยวนี้
โอ้
กินได้หมดแหละ <laughs>
กินได้มื้อที่รัก
กินได้ นี่ยายใช้เตาฟืนนะ
ฟืน
ฟืน
รู้ไหมยายเปิดตี 5ปิด4 โมงเย็น
หรอเปิดตั้งแต่ตี 5เลย
ได้
ทำคนเดียวเหรอครับ
เอา
โอ้โห
เก่งมาก
ว่ายายอายุเท่าไหร่แล้วเอาให้ทาย
เก่งมาก อายุเท่าไหร่
ให้ทาย
แพลวยายอายุเท่าไหร่แพลวทาย
เท่าย่าหนูไหมฮะ เอาเหรอคะ
70กว่าแล้ว โอ้โหดูแข็งแรงมาก
โอ้ยแข็งแรงอยู่เลย
ของหนูเอาเส้นไหน
เก่งจังเลย
เส้นเล็ก
ไม่เอาพัก
เส้นเล็ก เอาแต่ผักที่โรยอ่ะตัวผักชีโรยแค่นั้นแหละยาย
ไม่ต้องเอาเส้นเยอะนะคะเอาเส้นกรุบกริบ
เอายายให้เยอะกินไม่หมดนะ เพราะยายดูแล้วยายให้เยอะมากทุกคน
อย่าให้เยอะอย่าให้เยอะเด้อ
ไม่เยอะดอก
พอ นี
ยังไม่ใส่พักเนาะ
่ จ้า ใส่แต่ผักโรยเฉย แบบว่าน่ากินมากทุกคนดู
เป็นไรนิดเดียว
จะกินเบียร์กับเขาไหม
แต่แม่ทำเป็นทุกอย่างนะแม่ทำแล้วแกลูก
โอ้โหกระเทียมเจียวแบบ
เดี๋ยวเองเลยตัวกับคนเองเลยลูก
โอ้หอมกระเทียมเจียวมากเลยครับ เนี่ยแหละชอบแบบก๋วยเตี๋ยวบ้านๆอย่างเงี้ยแหละ
เอาหมูให้เนี่ย
ว้าน้องแพรคือแบบ
เบียร์จะเป็นอย่าง
อือ
ใจ
น้ำตกจ้ะ
เย็นดีเนาะ
เสร็จแล้วพอแล้วครับคือช่องรับส่งสินค้าครับ รับส่งสินค้า <laughs> อ่ะ
ต้องมาส่งเอาเองเนี่ยแม่ไป
เออนี่ฮะนี่คือช่องรับส่งสินค้า
ส่งกันเรียกไปทีละคนแหละ
อือหือหอมมาก
คนน้อยๆอันนู้นต้อง
ทุนนะครับยาย นี่คือการกินก๋วยเตี๋ยวแบบ ชิลมากนี่ สดจากต้นเลย เด็ดไปแค่พอทานนะครับ นี่โหชอบแบบบรรยากาศแบบนี้มากเลยอ่ะ โอ้ น้องแพรก็ จะชอบทานโหระพา เยอะหน่อย ก็เด็ดไปนี่ แค่นี้พอ ไม่พอค่อยมาเด็ดใหม่ ไปล้างแป๊บ
ป่าตาหน่อไม้
อ่ะ
<laughs> ตอนเด็กๆค่ะ
อือหือ
และที่ขวบอยู่
อันนี้อะไรครับยาย อันนี้อะไร
ไหน
เนี่ย
กระชาย
หมูป่าเหรอ
หมูป่า
สงสัยยายลืมไม่เป็นไรครับ กินได้ หมูป่ากินได้
หมูป่ากัน มันไม่ใช่หมูป่าแท้ดอกหมูบ้านเอง
ครับ
มันจะหมูเป็นหมูนั่นนะ
ที่รักเคยตัดอ้อยไหม
ไม่อ่ะไม่เคย เสร็จแล้ว <coughs> เอ้ยอย่าบอกให้ไปเก็บใบโหระพา โอ้ย ชอบเลยชอบเลย เก็บสิครับนี่ ใส่แบบ โหระพาหลายๆหอมหอมวะ นี่เลยใส่ลงไปอย่างนี้เลยเอาพอแล้ว โอ้ ใส่เลย เสร็จแล้วทุกคน นี่ตัวบอกข้าวไม่เยอะเดี๋ยวกินไม่หมดพอแล้วพอแล้วครับ แค่นั้นแหละ หนูกินไม่หมดเสียดาย เป็นไงน้องแพรว หืม แซ่บปะ แต่แบบบ้านๆเนาะ แต่ไม่มีชิ้นกะปิเนาะ ใช่ไหม แต่ก็ได้อยู่ มีน้ำซุปด้วย มันฮ้อนเลย ช่วงนี้เราจะขยันทำคลิปกันครับ ถ้าเกิดแบบมีเวลา ได้ช่วยเขากินข้าวด้วยนะ
พอ
พอ ยายลืมว่าต้องใส่เนื้อ แต่ว่ากินได้ เลย เมื่อกี้มันย้อนแสง
เขามี
ไปกินข้าวกับเขา
โอ้ปีอย่างไรเฮ้ย
พรีเซนเตอร์น้ำปลาตาหน่อไม้เหรอครับ
ตอนนั้นเราไปแลกกันหน่อยนะ
มานี่ เอามานี่ มาครับมาชิมก่อน
มันใครเนี่ยมันนี่นะ
อือหือ อือหือ
อะไรคะ
อร่อย จะยายจะตักข้าวให้เยอะแต่ว่าข้าวนิดเดียวกินไม่หมด อืม อร่อย
โอ้ยพอดีปลูกเลย เป็นคนงานบ้านไหน
อืมอืม
ไปกินก๋วยเตี๋ยว อ่ะหยุดก่อนหยุดก่อน
อร่อย
เนี่ยได้นะก้อนหินเนี่ยตัดพาหน่อยคืออยู่ เนี่ยดูก็เรียกจังยอดไอ้ต้นนั่นออกอะไอ้โป่งนี่ไปบดถึงวัวเนี่ย
แล้ว เอาน้ำไหม น้ำเลย
เขามาเข็นไปให้
น้ำเลือดตีเลย
ยอด
ช่วยงัว
ใส่แก้วมา
น้ำเปล่า
กันเลย
ยอดเหลืองเลยน่ะ
ก็เรียกออก
เลี้ยงโลมๆคือกันเด้อพวกโลมๆคือกันเขา
เออยอด เออ
เนี่ย
ไม่เอาต้นจิกเขาไม่เอา
เนี่ยเขามาขนไปให้งัวกันสิ
นี่
ถึงเอาไปน่ะเขาให้ถึงตะลัง
เดี๋ยวที่ป่าก็จัดซาเล้งอยู่คือกันแหละ
ก็เอา
ถ้าเกิดว่า
ใส่งัว
เป็นมีสองคำ
ไม่บอกเขาเยอะข้าวล้นจาน <laughs>
คุณเขา
นี่ครับ
ปฏิหาร
หืม
เองกินน้ำเปล่า
ไม่มีโค้กไหมเหรอ
ไปพ้นไหนไม่ขึ้นไม่ได้เลย
เอา
ไม่กินน้ำเปล่านี่แหละ
ก็แต่อีนั่งอยู่นี่ก็ยังหอมนกเลย
เยอะเยอะ 70 บาท
โอ้ยกำลังพอดีปลูกเลยเป็นกันยาวยาวหลายกัน
แพรเรียกจวดเหรอ
ไปซื้ออยากกิน แม่เป็นยังมือหวานบ่ ไม่ได้แบบ
เดี๋ยว ไม่ได้ อย่างดีใจ
อากาศหนาวคงจะบรรยากาศดีเนาะ
อืม
ต้น
เป็นไงครับ อร่อยไหม อร่อยแบบบ้านๆเนาะ
รสชาติแบบนี้แหละตอนเด็กๆกินอร่อยมาก
อืม
อยู่ขวดอี 28 บาท
เราจะเห็นคลิปเรื่อยๆนะครับ ติดตามไว้ ระบบบริการตัวเองอะ อ้าวมีผู้ช่วย โอ้โหทำไมน่ากินอย่างเงี้ยโอ้โหน่ากินมากเลยครับ โอ้โห ป๊าดทุกคน เฮ้ยกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า เนี่ย
เดี๋ยวมาทีหลังทีหลังค่อยกินกัน
น่ากินมาก อันนี้คือแบบที่ใส่ผักปกตินะครับ ดูยายดิ อือหือ ถ้าเกิดมีพริกจิ้มกะปินี่ฟินเลยยาย พริกขั่วจิ้มกะปิอย่างเงี้ย
พริกอันกิโลนะ
นี่ แล้วขายก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่ครับ
30ลูก
โอ้ก๋วยเตี๋ยวชาม30 บาท ขายถูกมาก
เอา40มาเตี๋ยว30
ข้าว40ก๋วยเตี๋ยว30ทุกคน อันนี้ก็มีคนสั่งมาอีกใช่ไหมครับ
หนูก็นอนไหน
ไหนอ๋อ
รถมาใหม่นะ
ปึ๊บ เนี่ยบรรยากาศทุกคน ตัดอ้อยเหนื่อยนะ นี่ ทั้งแดดร้อนทั้งเหนื่อยทั้งอะไร หลายๆอย่าง อืม 1 2 3 4 5พี่กินข้าวยัง กินก๋วยเตี๋ยวหนูเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว ไป1 2 3 4 5ไปสั่งเลย
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยยาย เออยายคิดตังค์ให้หน่อยเท่าไหร่
โอ้ยไม่แม่รถแม่คิดเป็น
อ้าว1 2 3 4 5 6เมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตรงนู้นนี่กี่คนน่ะ ไปทำเลยก๋วยเตี๋ยวของเตาเส้นอะไรครับ เอาเส้นอะไร
เส้นเล็กเส้นเล็กก็ได้
เส้นเล็ก
นายมานั่งนี่
เส้นเล็ก
นั่งนี่ก็ได้
นี่ฮะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพี่ๆทำงานครับ มีไม่เยอะหรอกครับ แต่ว่า
มาก 30 บาทมาก
อยาก เลี้ยงเนาะทำบุญเนาะ
เขาเหลืออีก40 บาท
เส้นเล็ก
นี่เป็น
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เลือดไง
สั่งเลยครับก๋วยเตี๋ยวเอาพี่คนนั้นน่ะ
บอกแล้ว
บอกยังโอเค ร้อนเนาะ แล้วอ้อยอย่างเงี้ยเรากินได้ไหมคะมันมีน้ำไหม หรอ เราจะไปทำบุญครับทุกคน มีความสุขจัง ที่ได้มีพลังงานเยอะๆเงินได้เหลือ เหนื่อยหนูรู้ว่ามันเหนื่อย หนูจะไปไหว้แม่ย่าโม ใช่ <laughs> อ่า หนูทำ นี่ยายก็ปรุงให้น้องมองไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่เห็น
อ๋อ
แต่ว่าเป็นประสาทดีทุกอย่าง
แต่เขามองไม่
เดือนหนึ่ง
เห็นลางๆไหมคะหรือว่ามืดไปเลย
มันต้องเนาะเห็นดึงแหละ
ยายทำให้ตาเขาด้วยนะ ให้ทำให้น้องเขาด้วย
ยัง
ใช่ อันนี้แล้วก็ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวครับ นี่พี่ๆตัดอ้อยฮะ มีไม่เยอะครับ แต่ว่าเรามี น้ำใจ เนาะ
มันเดือดอะ
ดูดิ โอ้ดู
หน้าตาดี
อืม อืม มองไม่เห็นอ่ะ เห็นลางๆไหม เห็นลางๆ
เนี่ย รถแล้วขับได้ไปได้จักรยานเนี่ยขึ้นได้เขาก็อาจจะเห็นของเขาอยู่
อืม สั่งเลยครับว่าเส้นอะไรครับ สั่งยัง
เอาเป็นไร มีเถ้าแก่เลี้ยงนะวันนี้
เดี๋ยว
เนี่ย
ครับครับ
ไม่
เนี่ยเขามีตะแก่เลี้ยง
อ๋อไม่ครับ
อ้าว
อยากเลี้ยง
อ้าว
มาสั่งเลยครับพี่เดี๋ยวหนูจะกินเดี๋ยว
คนใจดีอ่ะคนใจดีเนาะ เอาเชิญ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 บอกแล้ว
กำลังใจ
เออเอาเส้นเล็ก
เอาเส้นอะไรครับ สั่งเลย
เส้นเล็กแห้ง
เล็กแห้ง
อันนู้นก็เป็นเล็ก
มาเย็นเก็บฝรั่งมาขายนี่
น้ำ
ตาของตาสั่งยัง
ฉันเป็นมาม่าด้วยแล้ว
ยายของตาด้วยนะ มีความสุขจัง
เขาเป็นมาม่าหรอก
อิ่มไหมครับเอาอิ่มไหม
ผมบอกว่าคุยกันเล่นครับ
เอาให้อิ่มนะ <laughs> แต่ว่าทำงานเหนื่อยอีก
ขอบคุณครับ
ร้อนก็ร้อน หนูอยู่ไม่ได้นะปวดหัวเลย
ทำไม
แดดร้อน <laughs>
ลูกทำงานไหนล่ะลูก
หนูเปิดร้านส้มตำอยู่ที่บางแสนครับ อันนี้มาส่ง
ขายดีกันวะลูก
ลูกสาว เอ้ยลูกชายของแฟน ก็เลยว่ากำลังกลับ ก็เลยจะแวะโคราชแวะแม่ย่าโมค่ะ แล้วก็กลับบางแสน
ไว้ขายดีๆเด้อ
จ้า สาธุ สาธุ
เมื่อหรอกหนูก็เคยตัดอ้อยตอนเล็กน้อยอ่ะ
ใช่ เคยตัดอ้อย
เมื่อยหนูเคยผ่านมาละ เมื่อยอยู่นะยายเนาะ เมื่อยเลย
พี่ไอเดี๋ยวคิดตังมาให้หนูเลยหนูจะโอน
จ้า
ไปไหนล่ะ
อัน
หนึ่งสองแล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่ไปซื้อของอะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวมา
มันนับไปพวกนั่นน่ะนาง
มาแล้วเขาก็ยัง
ถ้ากูตัดอ้อยมึงนะ จะคน อีกคนดินยกมา
อ่า
คนละวะตัดอ้อย
สี่คนตัด
สี่
สี่
หน่อย
คน
คน
สี่คนนี้ด้วยนะ
จ้ะห้า
อ่า
พุทธ นี่ถึงอันนี้
นู่นนู่น
หก ห้าหกเจ็ด
อ่า
น้าอ้อยน้ำบอก
แม่น
ใช่ด้วยด้วยด้วย
เดี๋ยวสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่า อ่า
แปดแล้ว
นู่น
ก็เก็บผักได้ไหมอ่ะ
ได้ไปกิน
สองคนจ้ะ
คิดน้ำอารมณ์ไปด้วย
น้ำอัดลมน้ำอัดลมจากอันจ้ะ
มานาง
เอาอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
นาง
ไม่ใช่จ้ะ
โอเค
นางนางเอามึงแหงไรล่ะ
แล้วก็ของหนูด้วยมีนี่
12เนาะจ้ะเมื่อกี้ว่า12เนาะ
อ่า
12 12ก๋วยเตี๋ยวอันนี้จะอันเท่าไหร่
<laughs> อ่า ถ้าก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามแล้วก็
ยายเสน่ห์มา
คิดครบแล้วนะครับ
จ้ะ
4,900
490
อ๋อโอเค <laughs> โอเคคิดพี่คนนั้นยัง ซื้อแล้วนะ คิดหมดแล้วเนาะ
เดี๋ยวคิดดีๆได้เจอนาง
อ่ะป้าเสน่ห์ ป้าเสน่ห์นั่งเอา
เดี๋ยวจะเลี้ยง ใครจะเลี้ยง
นี่เด้คนเลี้ยง
<laughs>
ใจบุญใจดี
ป้า
ครับ
มาจากไหนอยากพูดแท้
ขอให้ร่ำรวยมีความสุขเด้
บางแสนฮะ
อ490บวกอีก 30จ้ะ
30 อ่า
520 จ้า
โอเค
ขอให้
ไปทางไหนมีแต่
สาธุ สาธ
ร่ำ
ุ ครับ ขอให้ขายดีๆก็พอขายของดีๆ เฮงๆเออ
ฝรั่งแม่รู้จักฝรั่ง
ฝรั่งถุงหนึงก็ได้ครับเท่าไหร่ครับ
ไม่ฝรั่งแจกสดได้เลย
เออฝรั่งแต่สดโอเคครับนี่ครับทุกคนโอนก่อน เช็คก่อน ล่าสุดแพรว่าจะถูกหวย ถูกหวยจะมาอะไรแล้วเหมาร้านแล้ว
ขายของดีๆเด้อ
ครับสาธุขอค้าขายพอไม่หวังเรื่องดวงหนูอะ
ขาย
พี่เฮครับผม
ขายดีไหมลูกอันนั้นอยู่นุ่นนาง
อ่า
400ก่อนจ้า อันนี้400ก่อน อีก80จ้า
จดไว้นะครับ เดี๋ยวแบ่งสมบัติ
แล้วหนูจะไปจับใบลอตเตอรี่อยู่นะวันนี้
ทำอะไรแพลว
ทำพริก
อ๋อ
พริกเกลือมา
อ๋อ
เกลือให้ไปกินมา
โอเคครับ นี่ฮะก็แอบบรรยากาศ กินเยอะๆ เอาอีกชามไหม
บอกครับบอกครับ
เออ <laughs> กินเยอะๆ หายไวๆ นี่นะครับ บรรยากาศอยู่ๆก็ <sighs> มีความสุขทุกคน มีไม่มาก แต่เรามีน้ำใจ การทำบุญถ้าเกิดเราทำด้วยใจอ่ะ มันก็สุขใจ ไม่ต้องรอว่ามีมากมายหรอก ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็ทำแค่นั้นเองครับทุกคน เนี่ยฮะ ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ